สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายสุขสันต์ระยาย้อย
และผมนายพิสารจำใส
วันนี้พวกเราสองคนอยู่ณชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
หมู่บ้านหนองบึง ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งวันนี้พวกเราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของหมู่บ้าน
ซึ่งจะเป็นสินค้าอะไรนั้นตามเราไปดูกันเลยครับ นี่คือผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปที่พวกเราจะพาทุกท่านมาดูครับ คือการจักสานไม้ไผ่ครับ
และณตอนนี้พวกเราก็ยืนอยู่ณ ที่ทำการกำจัดสารไม้ไผ่ของหมู่บ้านครับผม
ครับ
และที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังก็คือ
คือของครับ
คืออะไรครับ คืออะไรครับคุณพิสาร
ของ ของครับ
ของภาษาเขมรแล้วครับ
เรียกตราครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไว้ใช้ทำอะไรครับ
ไม่ใช่ใส่ พวกปลาพวกกบพวกอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ แต่อันนี้ขนาดใหญ่เราไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช้คงไม่ได้ครับ เราใช้ขนาดนี้ครับ
อ๋อ
ครับมาตรฐานของเราครับ
และอันที่คุณสะพายอยู่นี่คือ
อ๋ออันนี้เรียกกระชือห้าสิบเซนครับ
อ๋อใช้ทำอะไรครับ
ใช้เก็บของป่าเก็บเห็ดเก็บอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อครับผม
แล้วไอ้ที่คุณถือคืออะไรครับ
อันนี้คือสุ่มไว้สำหรับขังเป็ดขังไก่ครับ
อ๋อทำไมมันเล็กจังครับ
อ๋อที่เห็นเล็กก็คือเราดัดแปลงมาเป็นโคมไฟขนาดเล็กครับ
อ๋อครับคืนเราจะพาทุกท่านไปรู้จักประธานกลุ่มจักสานไม้ไผ่ของเรานะครับ
และเราจะได้รู้อะไรเยอะแยะกับผลิตภัณฑ์สินค้าพวกนี้ครับผมเอาพวกเราเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณน้าสมชายพรหมสอนประธานกลุ่มจักสานหมู่บ้านหนองบึงของเราครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณอาสมชายบางสอนครับผม อยากรู้ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มจักสานว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับก็ กลุ่มจักสานไม้ไผ่บ้านหนองบึงเนี้ย ได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยที่ว่าเรา รวบรวม ผลิตภัณฑ์ในชุมชนแล้วก็ผู้ที่มีมีความสามารถในทางด้านนี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชน นะครับโดยที่ว่าเรา รวบรวมเข้ามานะครับทีนี้ ของเราตรงนี้นี่ เรา ทำขึ้นเพื่อ การซื้อขายครั้งแรก นะครับพอต่อมาต่อมาเข้ามาพบทางจังหวัดเนี่ยเรา ของสุรินทร์เราเนี่ยได้เล็งความเห็นความสำคัญตรงนี้ว่ามันน่าจะไปสู่มาตรฐานของชุมชน หรือผลิตภัณฑ์ที่ที่ได้ได้รับมาตรฐาน นะครับ โดยที่ว่าเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งไปเข้าสู่กระบวนการ ในตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ขอมาตรฐานตัวนี้ออกมา
ครับและป้ายตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นป้ายใบรับรองมาตรฐานของกลุ่มนะครับว่าเราได้ทำสินค้าได้ตามมาตรฐานของอุตสาหกรรมจังหวัดไหม นะครับพอถ้ามันได้ผ่าน มาตรฐานตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปสู่กระบวนการคัดสรรโอท็อป เกิดขึ้น
และป้ายสามดาวนี้คือ
หมายหมายหมายถึงว่าเรียงตามลำดับ ชั้น ของสินค้า อันนี้จะเป็นประเภทสินค้าประเภทของใช้ นะครับ ส่วนสามดาวเนี้ยมันจะมีตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาว แต่หนึ่งดาวสองดาวนี่อยู่ระดับขั้นที่ว่า ขั้นตอน ริเริ่มหนึ่งดาวสองดาวแต่ถ้าสามดาวเนี้ยจะเป็นสู่กระบวนการที่ว่า เป็นระดับชั้นที่ว่า สามารถขายออกได้
ครับคุณน้าสมชายครับแล้วสินค้าตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่า ตะกร้ารูหลังปลาช่อน นะครับ การใช้การใช้ก็จะใส่พวกผักผลไม้ทั่วไปนะครับ
ครับและสถานที่ที่ เป็นการผลิตผลิตภัณฑ์นี้อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อตรงไอไอ กระบวนการผลิตทั้งหมดนี้นะครับเราจะให้แต่ละ ครัวเรือนเข้าไปทำนะครับเพราะว่าที่เราให้ไปทำแบบนั้นเนี่ยก็คือให้เขามี อยู่กับบ้าน อยู่กับที่เป็นรายได้เสริมครอบครัวของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ากระบวนการผลิตเนี่ย มันทำกันยังไง มันถึงจะได้ตะกร้ามาหนึ่งใบมันใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับอ่ะไป
ครับตามคุณน้าสมชายไปเลยครับ
ครับตอนนี้เรานะครับใกล้จะถึงที่ที่หมายแล้วนะครับที่ผู้สูงอายุเขา ทำกระบวนการตรงนี้นะครับโดยที่ว่าไปที่บ้านคุณพ่อจีนเจริญสุขนะครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานที่การทำการจักสานไม้ไผ่ของหมู่บ้านของเราแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับ คุณน้าครับตอนนี้คุณตากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เออไทย
คุณตาตอนนี้นะครับกำลังเหลา ไม้ไผ่ให้เป็นเส้นนะครับเพื่อที่จะทำเป็น กระเชอนะครับกระเชอเป็นมงคลนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้
อ๋อ
งามมากเลย
เส้นนี้ไอ้เส้นตัวนี้คือ ตัวที่เอาทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไอ้คือเส้นเส้นเส้นไม้ไผ่ตัวเนี้ย เราเอามาสานให้มันให้มันได้อย่างนี้นะครับ
นะตัดอ้อยเมือง
นะครับ
เมือง บ้านแอบยัง
อ่าสานก็สานไป นะครับอ่าสามวันสามวันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ
ชาววันนั้น
ใช้ความละเอียดใช่ไหม
ครับต้องใช้ความละเอียด นะครับความชำนาญ
แล้วที่คุณตากำลังทำอยู่นี่คือลายอะไรครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าลายสาม
ลายสาม
นะครับลายสามเพราะว่า ตัวนี้มันค่อนข้างจะทนนะครับ มันจะทน
ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับราคาราคาแต่ละชิ้นงานก็ต่างกันไป ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
นะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่เราพาทุกท่านมาชมกับการจักสานไม้ไผ่ของชุมชนของเรา
ครับและสุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณคุณพ่อจีนและคุณน้าสมชัยคมสอน
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดที่ มีความ สนใจเกี่ยวกับสินค้านี้หรือผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ไหนครับ
ได้ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านหนองบึงหมู่สิบสองตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วสุดท้ายนี้ผมสองคน
ต้องขอลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ